สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 239 ค่ะ 239 นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทางคลิปค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือนะคะ LINE ID โดยตรงของทางร้านค่ะ หรือว่าถ้าท่านไหนสะดวกสั่งทาง Facebook ก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่าร้านลูกไม้วิภาใน Facebook จะเจอแฟนเพจ Facebook ของเราเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ รหัส 239 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายแต่งด้วยลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ ตัวนี้สวยมากและที่สำคัญก็คือคัดสีสุภาพเรียบร้อยมาให้เหมาะกับแบบ ตอนนี้เรามาดูแบบกันก่อนนะคะ ถือไมค์อยู่เนี่ยเพราะว่าอยากให้คุณแม่เห็นแบบนะคะสำหรับตรงคอค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะคะ จะเป็นคอกลมติดกระดุมคอนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อผ่าหน้าค่ะ คุณแม่คะตัวนี้เป็นเสื้อผ่าหน้านะคะ ผ่าตลอดช่วงเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงคอคือเขาจะมีดีเทลสวยๆน่ารักน่ารักตรงคอ ตัวนี้ค่ะจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ สีพื้นใช่ไหมคะ แต่ก็คือจะมีการแต่งด้วยเทปลูกไม้นะคะ ให้บริเวณตรงช่วงคอด้วย คือมันก็เลยจะเหมือนกับว่าปีนขึ้นไปตรงคอฐานคอเราแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ว่าคุณแม่คะมันไม่ได้อึดอัดเลย มันไม่ได้คัน อย่างที่น้ำส้มบอกคือเนื้อลูกไม้ที่เอามาใช้ตกแต่งเสื้อตัวนี้เป็นเนื้อผ้าคอตตอน คุณสมบัติของเนื้อผ้าลูกไม้คอตตอนคือเขาจะไม่คันไม่ระคายเคืองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถึงมันจะปีนคอนิดนึงมันก็ไม่คันเลย และที่สำคัญมันทำให้สวยหวานด้วยค่ะ นี่ค่ะ อยากให้ดูตรงช่วงคอมากๆเลยนะคะ และก็อย่างที่บอกพอตรงเนี้ยเราเล่นแบบเป็นสีพื้นใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นเจาะกระดุมหน้านะคะ แต่ตรงนี้มันจะมีความแบบว่ามันจะเป็นแบบมีซับในนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ สามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมลงมา เพื่อให้แบบว่าเห็นเนื้อเรา คุณแม่นึกออกไหมคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบลูกไม้ปื้นเลย มันจะแบบว่าดูตันมาก มันจะดูแบบแน่นๆ ดูตันๆมาก แต่ตรงเนี้ยมันจะเห็นเนื้อเรานิดนึง ซึ่งซัมส้มบอกเลยว่ามันไม่ได้โป๊ มันไม่ได้เจาะลงมาลึกแล้วก็ดูโป๊อะไรนะคะ คือมันมีแค่เห็นเนื้อเราแค่นิดเดียวตรงนี้เอง นึกออกไหมคะ มันทำให้ช่วยให้เห็นลายลูกไม้ชัดด้วย สวยด้วยนะคะ เป็นดีไซน์เก๋ๆที่อยากให้เห็น detail ตรงช่วงคอมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ จะได้ดูส่วนอื่นนะ นี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงตกแต่งบริเวณช่วงตัวยังไม่หมดนะคะ น้ำส้มบอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นงานแบบตกแต่งใช้ลูกไม้มาตกแต่งนะคะ ตกแต่งขนาบข้างเป็นสามเหลี่ยมมาแบบเป็นแนวนี้นะคะ แบบนี้นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะเสื้อเป็น free size เสื้อเป็น free size มีไซส์เดียว อกเสื้อได้ถึง 44 สะโพกได้ถึง 46 น้ำส้มอกจริง 33 นะคะ ตอนนี้กำลังใส่เสื้อ 44 ในการรีวิว คุณแม่อกจริง 35 ขึ้นไปใส่ได้ ขออกจริงไม่เกิน 42 43 ไม่เกินนี้ ถ้า 44 พอดีจะตึงและใส่ไม่ได้นะคะ จะคับนะคะน่ะมาดูในส่วนของแขนต่อ ในส่วนของแขนจะเป็นแขนบอลลูนจ้ำปลายแขนค่ะ ซึ่ง detail งานก็คือน่ารักมากเหมือนเดิมอย่างที่บอก ตัวเนี้ยมันจะเป็นเนื้อผ้าพื้นใช่ไหมคะ ที่เป็นเนื้อฝ้ายจะเป็นพื้น และตรงนี้ในส่วนของด้านนอกแขนด้านข้างแขนด้านนอก คือเราจะใช้ลูกไม้เนื้อคอตตอนลายเดียวกันกับตรงกลางที่เอามาตกแต่งบริเวณตรงกลางค่ะ ในการใช้ตรงข้างด้านข้างตรงเนี้ยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ตรงเนี้ยมันโป่งขึ้นคุณแม่นึกออกไหมคะ มันจะทำให้ตรงเนี้ยมันดูพองขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกพอมันเป็นลูกไม้ปุ๊บมันก็จะดูแบบดูมีอะไรอะไรเยอะขึ้น มันแบบไม่ใช่แขนผ้าพื้นธรรมดา เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ดูแบบดูเป็นลูกไม้ ดูมีอะไรเยอะขึ้น แล้วก็ในส่วนของในช่วงที่เป็นจ้ำปลายแขนใช้ผ้าลูกไม้เนื้อคอตตอนจ้ำค่ะ แต่ว่าเนื้อตัวเนี้ยเนี่ยค่ะน้ำส้มให้ดูลายนะคะ เขามีความยืดหยุ่นค่ะ เนี่ยค่ะ เขามีความยืดหยุ่น ซึ่งถ้าใครแขนใหญ่กว่าน้ำส้มค่ะ มันก็จะยืดหยุ่นได้อีกนะคะ ซึ่งตัวขนาดเนี้ยมันก็กว้างแล้วเนี่ยมันมีช่องว่างเห็นไหมคะ มันค่อนข้างกว้างแล้วนะ แล้วมันยังยืดได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าตรงนี้จะติดไม่ติดแน่นอนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ พอใส่ออกมารวมๆแล้ว พอใส่ออกมารวมๆแล้วจะเป็นทรงนี้เห็นไหมคะ จะเป็นทรงที่แบบว่าเขาจ้ำตรงปลายตรงเนี้ย แล้วมันก็จะพองๆออกด้านข้างแขนอะคือทรงสวยมาก ตัวเนี้ยจะใส่แบบว่าปล่อยๆก็ได้ หรือว่าสมมติว่าจะใส่แบบอ่ะยาวไปใช่ไหมคะ เอาไปใส่กับผ้าถุงก็ได้นะคะ ตัวเนี้ยจะว่าไปใส่เข้าไปในทับในอะทับกางเกงอะก็จะแบบว่าได้ลุคแบบ ผู้ดีอังกฤษผู้ดีอังกฤษคุณแม่นึกออกไหมคะแบบว่าใส่หมวกปุ๊บโอ้เป็นผู้ดีอังกฤษโอ้ช่างจินตนาการเนาะ <laughs> หรือว่าจะเอาไปใส่กับผ้าถุงก็ได้นะคะ ตัวเนี้ยสวยค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจะยาว เกือบคลุมสะโพกเลยประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกราคาก่อนเลยแบบเวอร์วังอลังการให้รายละเอียดไปเยอะแยะขนาดนี้ ราคาเพียง 690 บาท คุณแม่ฟังไม่ผิดค่ะ 690 บาท จัดส่งฟรีค่ะ โอนชำระจัดส่งฟรี เก็บปลายทางต้องบวก 50 บาทนะคะ ทีนี้มาดูสีค่ะ มาดูสี คราวนี้นะคะมาเป็นสีสุภาพนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากวันนั้นโซเห็นว่าแบบเขาอะเป็นแบบที่แบบว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างแบบสุภาพสุภาพเนาะถ้าใครอยากเอาไปใส่กับผ้าถุงใช่ไหมคะเอาไปใส่กับผ้าถุงเปรียบเสมือนเสื้อลูกไม้แนะนำสีขาวไปเลยค่ะแนะนำสีขาวแล้วก็เอาไปแมทกับผ้าถุงสีอะไรก็ได้ที่มีเลยนะคะแต่ว่าถ้าเอาไปใส่กับกางเกงก็ได้สีอะไรก็ได้นะคะทีนี้มา3สีเท่านั้นนะคะมาสีขาวแล้วก็สีดำนะคะสีดำรายละเอียดคือเหมือนกันเลยรายละเอียดคืออย่างที่ให้คุณให้ดูด้านบนค่ะน่ารักมากเนี่ยเป็นเทปลูกไม้นะคะเป็นเทปลูกไม้เนื้อคอตตอนที่เอาไว้แต่งขึ้นไปแต่ว่าเนื้อเขานิ่มค่ะเนื้อเขานิ่มแล้วมันไม่ได้คันเลยคือมันไม่ได้รำคาญเลยค่ะตรงเนี้ยนะคะแล้วก็เป็นกระดุมหน้าผ่าหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นลูกไม้ที่แบบว่าเอามาแต่งเป็นสามเหลี่ยมรับกันแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างจะเห็นเป็นอันนี้ค่ะอย่างที่น้ำส้มบอกก็คือว่าเราใช้ผ้าพื้นในส่วนด้านในที่รับกันกับตรงตัวตรงนี้รับกันเป็นผ้าพื้นและด้านข้างแขนตรงนี้ที่พองส่วนที่พองออกมาจะเป็น เนื้อลูกไม้คอตตอนนะคะสี มี3สีก็คือสีขาวที่น้ำส้มใส่มาเปิดคลิปนะคะสีดำค่ะสีดำตัวนี้ถ้าใครอยากได้ดำไปติดตู้ไว้สำหรับไปงานขาวดำตัวนี้เชียร์ค่ะคุณแม่1ไซส์ใหญ่44ใส่สบายๆปล่อยๆไม่เข้ารูปไม่น่าเกลียดไม่แบบว่าไม่ฟิตอะไรแบบประมาณนั้นนะคะแล้วก็สุภาพเรียบร้อยค่ะเพราะว่าตัวนี้มาแบบว่าแขนยาวแขนแบบประมาณเกือบ5ส่วนเลยนะคะแล้วก็แบบสุภาพเชียร์นะคะตัวนี้สีดำใส่สบายๆนะคะหรือจะใส่ในชีวิตประจำวันเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ถือแล้วเนาะแล้วก็อีกสีหนึ่งคือน้ำส้มว่าสีเนี้ยมันเป็นสีที่ผ้าตัวเนี้ยมันสวยปกติน้ำส้มเองสีฟ้าไม่ค่อยจะเอามาอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าฟ้า แม่คุณแม่ของร้านลูกไม้วิภาจะไม่ค่อยชอบใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยต้องเอามาเลยเพราะว่าฟ้าตัวนี้ของจริงคือฟ้าสีสวยของจริงจะเป็นฟ้าแบบฟ้าใสๆฟ้าประมาณเนี้ยคุณแม่ค่ะคือมันจะไม่ได้แบบเป็นฟ้าแบบฟ้ามากๆอะค่ะมันจะเป็นฟ้าตุ่นๆฟ้าประมาณเนี้ยแล้วคือฟ้ามันสวยอะเนี่ยค่ะอะประมาณนี้สีประมาณนี้สีประมาณไฟประมาณตรงเนี้ยคือเห็นไหมคะสีฟ้าตัวเนี้ยฟ้าสวยฟ้าใส แล้วคือนานๆทีน้ำส้มจะเอาฟ้ามาสักทีหนึ่งนะคะเลยอยากให้ได้ไปสำหรับรุ่นนี้นะคะสำหรับใครที่อยากตามหาสีฟ้าตัวนี้สวยและลูกไม้แม่ดูค่ะแม่ดูลูกไม้สีฟ้ามันจะเห็นชัดสวยมากจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูอีก2สีนะคะเดี๋ยวน้ำส้ม สำหรับสีที่2นะคะ รหัส 239 ค่ะ รหัส 239 ถ้าชอบตัวที่กำลังใส่อยู่นี้สั่งสีฟ้าค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวถือไมค์ให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าอยากให้ดูตรงช่วงคอมากๆเลย ปกติแล้วน้ำส้มจะเป็นคนขี้รำคาญมากๆในช่วงคอ คือไม่ชอบใส่อะไรที่คอติดคอแบบตั้งคออะไร แต่ตัวนี้ confirm เลยว่าใส่สบาย และไอ้ตรงที่มันเป็นแบบลูกไม้ที่แบบปีนคอตรงเนี้ยไม่รู้สึกเลยค่ะแม่ไม่รู้สึกเลยว่ามันมี คือมันเนื่องจากว่าหนึ่งมันเป็นเนื้อ cotton ด้วย มันเป็นเนื้อ cotton นิ่มๆที่มันไม่ได้ทำให้เรารำคาญแล้วก็คันแต่อย่างใดนะคะ และที่สำคัญคือมันทำให้เราสวยยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คุณแม่คอสวยมากแล้วก็คืออยากจะให้เห็นลายแบบลูกไม้สีฟ้าตรงนี้ชัดๆนะคะ สวยปกติลูกไม้ฟ้าส่วนมากย้อมยังไงทำน้ำส้มทำลูกไม้มาเป็น10 ปีนะลูกไม้ฟ้าส่วนมากย้อมจะไม่สวยแต่ตัวนี้เป็นลูกไม้ฟ้าที่ย้อมสีออกมาแล้วสวยค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงช่วงแขนนะคะ แม่ดูช่วงแขนสิ สีสวยอ่ะ ของจริงมันจะเป็นฟ้าที่แบบไม่แป๊ด ไม่ได้สดอะไรขนาดนั้น มันจะเป็นฟ้าแบบเหมือนตุ่นๆนิดนึง เหมือนคำครามนิดนึงนะคะ มันเป็นฟ้าแบบ สีมันอ่อนนะ แต่มันจะมีความคลามอะนิดนึง คือมันสวยอะนะคะ มันจะไม่ได้แบบฟ้าแป๊ดอะไรแบบนั้นนะ มันไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เราสวยนะคะ และสำหรับใครที่แบบตัวไม่ได้สูงมากแบบน้ำส้มแล้วรู้สึกว่ามันยาวไปนะคะ คุณแม่เอาไปใส่ข้างในกางเกงนะคะอ่ะเอาไปใส่ทับข้างในกางเกง เห็นไหมคะ ดูดีเลย ดูดี ดูสวย ดูเก๋ ดูเท่ไปเลยนะคะ ตัวนี้เชียร์มากๆนะคะ เพราะว่าแบบรายละเอียดขนาดนี้แต่ราคายังแค่ 690 เท่านั้น คุณแม่ราคาน้ำส้มยังขายแค่ 690 เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ขอชี้แจงในตรงนี้สั้นๆแป๊บหนึ่ง เสื้อทุกตัวน้ำส้มรีดก่อนที่จะเอามาถ่ายรูปและถ่ายคลิปนะคะ คุณแม่แกะห่อปุ๊บอย่าเพิ่งตกใจ อย่างเสื้อลูกอย่างเนี่ยถ้าเป็นลูกไม้อย่างเป็นคออะไรแบบนี้น้ำส้มคิดได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้น้ำส้มรีด แล้วพอเขาพับมาจากโรงงานนะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามันอาจจะแบบพับลงบ้างทับกันบ้างยับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณแม่อย่าเพิ่งตกใจ คุณแม่แค่เช็คตำหนิว่ามันไม่มีตำหนิเอาไปซักแล้วเอาไปรีด มันก็จะเป็นตัวที่น้ำแบบสวยแบบที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้นะคะ ทุกตัวน้ำส้มเป็นคนรีดเองก่อนที่จะเอามาถ่ายแบบนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำส้มจะรู้ว่าแกะออกมาจากห่อแล้วมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งโวยวายว่าทำไมมันไม่เหมือนที่น้ำส้มใส่ น้ำส้มรีดค่ะคุณแม่ น้ำส้มรีดค่ะนะคะ รีดนะเราต้องรีดนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยพอรีดแล้วมันก็จะสวยแบบนี้นะ เสื้อผ้าตัวเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันพับมา มันพับออกมาจากห่อ มันจะเห็นรอยยับ มันจะเห็นรอยยับ อย่าเพิ่งตกใจ มันไม่ได้เป็นอะไรนะคะ อันนี้คือรีดแล้วนะคะ มันก็เลยเห็นเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูสีดำกันค่ะ รหัส 239 สีดำค่ะ คุณแม่สีดำยังสวยเลย อ่ะ น้ำส้มจะให้ดูใกล้ๆสวยมากคุณแม่จริงๆนะคะ ด้วยความตกแต่งของเขานะคะ ที่แบบว่าแบบมีรายละเอียดตรงนั้นตรงนี้อย่างที่น้ำส้มแจ้งไปในสีอื่นๆนะคะ สีดำคือแล้วมันยิ่งเป็นดำอ่ะ แล้วมันยิ่งตัดกับผิวเราอ่ะ ยิ่งสวยเลย แล้วคือสุภาพเรียบร้อยอย่างที่บอกค่ะ เหมาะกับการเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่อได้ไปงานขาวดำมากๆเลย หรือว่าจะใส่ในชีวิตประจำวันก็ดูแบบเป็นผู้หญิงเท่ๆลึกลับมีเสน่ห์มากๆ สวยมากๆเลยสีดำนะคะ ที่สำคัญคือสีดำใส่แล้วผอมด้วยนะคะ ใส่แล้วผอมด้วยค่ะ คุณแม่สวยอะ่ะ ดูดิ ดูเป็นผู้หญิงแบบดูเป็นผู้หญิงแบบดูแพงมากอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ทั้งๆที่ราคาแค่ 690 ค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วคุณแม่ 3 สีนะคะ ขาวฟ้าแล้วก็ดำค่ะ รหัส 239 นะคะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ ก็ ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ คุณแม่ เสื้อวัดได้ 44 พอดีนะคะ อาจจะบวกลบเซน2เซนเป็นเรื่องปกตินะคะ ขอคนอกจริงไม่เกิน 42 ย้ำนะคะ ไม่เกิน 42 42 ครึ่ง ถ้าอกใหญ่กว่านี้ใส่แล้วคับใส่แล้วตึงแน่นอนนะคะ ขอบ คือแบบว่าไม่อยากให้เอาไปแล้วใส่ไม่ได้นะคะ อยากให้ทุกคนเอาไปแล้วใส่ได้แล้วรักแล้วชอบสินค้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพูดย้ำนิดนึงนะสำหรับเรื่องไซส์นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ สีดำค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ